สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราอยู่ภายในงาน Motor Show 2020 นะครับ เราอยู่ภายในบูธของ SMB ทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์นะครับ ปีนี้ครับทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์ร่วมกับ PP Super Wheel นะครับ ได้มาเปิดบูธนะครับที่ D Dock นะครับ 10 นะครับ หรือจะไม่ง่ายครับ เสาที่ 5H นะครับ ซึ่งภายในงานเนี่ยเรามีสินค้าใหม่ๆนะครับของ PP Super Wheel ไม่เป็นล้อแม็กนะครับ จะเป็นคอสมิจะเป็นนายย่าโมเดลใหม่ๆ สวยๆนะครับ ไม่เป็นยางรถยนต์มากมายนะครับ ภายในงานเนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับโดนๆให้ดังนี้นะครับ แม็กพร้อมยางลดสูงสุด 50%นะครับ แล้วก็ผ่อน 0%นานสูงสุด 20 เดือนนะครับ หรือใครสนใจนะครับยางรถยนต์นะครับ เรามีโปรโมชั่นซื้อ 4 จ่าย 3 รับผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือนนะครับ หรือล้อแม็กเนี่ยเรามีโปรโมชั่นแคมเปญไม่ว่าจะเป็น 4 จ่าย 3 4 จ่าย 2 นะครับ หรือเลือกนะครับซื้อแม็กพร้อมยางนะครับ เรามีโปรโมชั่นแคมเปญเงินสดนะครับ ซื้อแม็กพร้อมยางไซส์ 15 ขึ้นไปแถมแหวนทอง 1 วงนะครับ เป็นทองคำแท้ 96.5 หรือนะครับล้อแม็กพร้อมยางไซส์ 18 นะครับ แถมทีวีดิจิตอล 32 นิ้ว แม็กพร้อมยางไซส์ 20 ขึ้นไปนะครับ เราแถมทีวีดิจิตอล 40 นิ้วนะครับ โดยภายในงานเนี่ยล้อแม็ก 15 นะครับ เราเริ่มต้นชุดหนึ่ง14,900 บาท แม็ก 17 นะครับ เริ่มต้นชุดหนึ่ง21,900 นะครับ 18 เริ่มต้นชุดหนึ่ง29,900 ล้อแม็กคอสมิกนะครับ บวกยางคอสมิกนะครับ แล้วก็ไซส์ 20 นะครับ เริ่มต้นชุดหนึ่ง34,900 บาทนะครับผ้าเบรกเบนดิกนะครับ ทุกรุ่นนะครับลด 25%ฟรีติดตั้งน้ำมันเครื่องโททานนะครับลด 25%นะครับฟรีค่าติดตั้ง แล้วก็โช้คนะครับโคเฟนเดอร์ผ่อน 0% 15 งวดนะครับ ก็สามารถมาเลือกใช้นะครับล้อแม็กยางรถยนต์ แล้วก็accessory อื่นๆนะครับจาก PP Super Wheel และทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์นะครับทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์เราก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามีบริการทั้ง 10 สาขานะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า 23 ปีนะครับ ช่างเรามีทักษะนะครับ สามารถแวะมาเยี่ยมชมสินค้าภายในงาน แล้วก็ขอคำปรึกษาได้ว่าขับรถสไตล์ไหน ต้องเลือกล้อแม็กแบบไหน ยางประเภทไหนยังไงนะครับ ก็งาน Motor Show นะครับ 2020 เนี่ย มีตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 63 นี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ เราอยู่ที่ Challenger 1 นะครับ เสาที่ H5 จำง่ายๆนะครับ พบกันภายในงานนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ